สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ pim241 ค่ะ โอเค มันก็จะมาเล่นเซิร์ฟ Minecraft ตามเดิมนะคะ โอเค มาเปิดเซิร์ฟไทยกันเลย หวังว่าคงจะมีนะ พิมว่าจะอัปเดตใหม่เนี่ยแหละ คือ จับยังไม่มีเลย จะอัปเดตเป็นเวอร์ชันอื่น โอเค part นี้ก็จะมาอัปเดตกันนะคะ อัปเดต อัปเดต โอเค เดี๋ยวนะ อัปเดต อัปเดต ลิงก์ Minecraft 0.15.9 ไปเลยเอา ลิงก์ Minecraft 0 15.4 จุดอะไรเดีย จุด 9 15.9 เออ นี่แหละ ลิงก์ Minecraft นี่นะ นี่จะมาเล่นเซิร์ฟนี้กันนะคะ ลิงก์ นี่ไง เดี๋ยวพิมพ์ร่วมแจกอีกทีนะคะ ลิงก์ Minecraft เออ เดี๋ยว เน็ตช้าแป๊บนึงนะ โอเคค่ะ มาแล้ว มียุ่งนิดหน่อย ก็นะครับ ไม่เอาแบบนี้ เดี๋ยวมันปลอมอีก เคยโดนมาแล้ว โอเค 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 เราก็จะมาเริ่มกัน การโหลด เสียงดัง เสียงดัง แล้วมันช้าจังเลยอะ ช่างจะ เดี๋ยว 0.15.90 อะไรเนี่ย มันอะไรกันแน่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ 0.15.9 มันแจกแน่นะ แจกฟรีไหมครับ 0.15.9 นะ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Minecraft PE และก็เกมเมอร์ทุกท่าน
ถ้าเป็นแบบนี้ ลิงก์แบบนี้มันใช้ไม่ได้ พิมพ์ในนั้นไม่ได้อะ โอ้ย ยุ่งชิบหาย <laughs> จะหาได้ไหมในชาติเนี้ย แบบเนี้ยแหละ พิมก็จะชอบ เนี่ยที่มันเป็นเนี้ย เนี่ย แบบเนี้ย 0.15.9 ไม่ปลอมแน่นะเนี่ย หวังว่าคงไม่ปลอม กำลังเริ่มดาวน์โหลดนะคะ เน็ตโคตรช้าเลย ศูนย์อยู่เลยอะ ติ๊กตัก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  โอเคค่ะ เดี๋ยวพิมก็จะลงคลิปนะคะ ก็จ้องรอให้มันโหลดเสร็จนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้กด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พิมพ์ทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ อัปเดตแล้วนะ เดี๋ยวพิมพ์ก็จะมาบอก ID เหมือนเดิมนะคะ ที่สมมติถ้าใครจะเข้าแก๊งพิมพ์ก็จะแจกไม่ใช่แจก ID ละ จะบอก ID ของเกมไปนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย